เดี๋ยวรอกำลังตั้งขบวนอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวจากนี้เนี่ยก็จะเดินไปที่สนามกีฬานะครับ อยู่หลังโรงเรียน เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามกีฬาครับ โอเคตอนนี้ก็เริ่มเดินขบวนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปที่สนามกีฬาด้านหลังครับตอนนี้ ก็เดินตามรูปไปก่อน เขียวสีเขียว
แล้วก็แต่ละสีนะคะมาสเตอร์แมนจะมีเป็นแต่ละธีมนะคะ มาด้วยสีส้มนะคะ เป็นธีมของมังกรไฟ ทุกๆสีจะมีการรีไซเคิลนะคะ ในขบวนพาเหรดด้วย
ไหนแม่
คอนเซ็ปต์นี่ล้ำลึกมากนะฮะ
สีเขียวฝั่งไหนไม่เห็นเต้นสีเขียวเลย
โดยเฉพาะสีชมพูครับ teacher ครับคอนเซ็ปต์อะไรครับเนี่ย
เออ
สีชมพูมาในเป้า สีม่วงเล่นใหญ่ค่ะมาสเตอร์แมน
นะครับ
นะครับ มาถึงเชียร์ลีดเดอร์นะครับหรือผู้นำเชียร์
น่าจะดึงน่าดึงเอาไว้
อ่า
อ่าถือไว้
ในการนำนะคะวัสดุเหลือใช้มาอยู่ในขบวนพาเหรดนะคะผู้ปกครองเด็กๆสามารถที่จะชื่นชมขบวนพาเหรดได้
อันนี้อันนี้คือ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเหมือนกันนะ ถือกล้องถือกล้อง
ขอเสียงปรบมือ ให้กับ
กินไปเถอะลูก เออว่ะลืม ท้องจะร้องเป็นเพลงแล้วตอนนี้
ฟองเตรียมเลยนะครับนะครับสิบท่านด้วยกันนะครับฝั่งละสิบท่านนะครับ เราจะมีการแข่งขันของนักผู้ปกครองนะครับร่วมสนุกกันนะครับ หลังจากรายการนี้นะครับ
ตัวใหญ่ต้องอยู่ข้างหลังสิลูก
ยังเหลือปสามนะคะมาสเตอร์
ออก
ปล่อยเชือกเปลี่ยนข้างเลยค่ะ
แพ้ไปแล้วหนึ่งรอบ
อ่านักกีฬาค่ะเข้าที่ค่ะลูก
ไม่เล่นอย่าเบียดกันลูก
นักกีฬาพร้อม
จังหวะนะ
จับเชือก
เอ็นตัวข้างหลังลูกเอ็นตัวข้างหลัง
อย่าเพิ่งดึงนะคะ
ดึง ดึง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  ดึง
พ่อกับสีส้มหญิงนะคะลงมาเลยค่ะลูก
ใช่ไหม
สีส้มค่ะนักเรียนลงมาเลยค่ะ
อ่าใช่ตอนแรกไม่ตั้งตัว ไม่ทันไม่ทัน แพ้เรียบร้อย ได้ที่สี่
ท่านี้ใส่ดารา
เออนี่คือท่าประจำเหรอ
ไม่ใช่เอาท่าบินยิ้มเลย เวลาไปบ้านอ่ะ ให้ไปอยากให้ไปบ้านกบโอ้ทำไม
ไปซื้อขนมไปซื้อขนมกัน มีเด็กอยากกินขนม ฮะ
ปกติเราก็จะเป็น ไม่ถือให้ก่อนแป๊บนึงนะ
อืม
หนูเอาของเก็บ
เอาเช็คชิ้นหนึ่งไหมเอาเช็คชิ้นหนึ่งไหม ช้อนหยิบใหม่หยิบใหม่มาช้อนหน่อย
อยากซื้อขนมร้านนู้น
ขนมปังขนมปังอะไร
ขนมขนมร้านนู้นมันมีมัชเมลโล่อันนึงที่หนูชอบ